ขออนุญาต LIVE สด ช่วงบ่ายนะครับ ไม่รู้ว่ามี ใครเฝ้าดูหรือติดกระดิ่งติดตามไหมผมไม่รู้นะ แต่ มันมีเรื่องที่วันนี้รับโทรศัพท์หลายสายมากเลยเรื่องของการ งดกิจกรรมทางการแจ้งทางกิจกรรมทาง กลางแจ้งเนี่ยนะครับหลายอันเลยแล้วก็ทั้งพัทยา Music Festival ทั้ง วิ่งกิจกรรมวิ่งหรือกิจกรรมอะไรก็ตามที่จะต้องมีคนมารวมกันมากๆนะครับตอนนี้ก็เห็นในเพจนะครับอย่างเช่นบางแสนนี่ก็บอกว่า งด จัดงานวันไหล นะครับงดจัดงานวันไหล แต่พัทยาผมยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ว่า งานวันไหลเนี่ยงดหรือเปล่า ก็เลยอยากขึ้นมาบอกว่า อยากขึ้นมาบอกผู้มีอำนาจนะครับ อันนี้คงไม่ได้ไปฝากถึงเมืองพัทยานะครับอันนี้ต้องฝากระดับประเทศ ว่าคนที่เขาทำมาหากินเนี่ยนะครับ คนทำมาหากินนะครับย้ำนะครับ คนที่เขามีผับมีเทคมีบาร์ พ่อค้าแม่ขาย ที่เขาหวังว่าเดือนเมษาเป็นเดือนที่เขาจะกอบโกยเป็นเดือนที่เขาจะได้เงิน เป็นเดือนที่นักท่องเที่ยวจะมามหาศาล แล้วผมถามว่ามันมีข้อดีอะไรที่มาบอกว่ายกเลิกงานนู้นงานนั้นงานนี้ ผมอยากรู้ข้อดี นับจากวันนี้นะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับ ผมอยากให้คนฟังคลิปนี้นับจากวันนี้จนถึง วันที่19เมษาคือวันไหล18เมษาคือวันไหลพัทยาเนี่ยเมื่อเหลือเวลาอีก1เดือน ครึ่ง1เดือนครึ่ง พอคุณประกาศออกไปอย่างนี้ผมบอกเลยนะครับคนที่เขาแพลนจะมาเที่ยวมากินมาใช้ เขาไม่มาทันที สำหรับผมนะในมุมผมนะนี่คือการทำลายเศรษฐกิจเมืองพัทยาอย่างชัดเจน อย่าตระหนกก็บอกแล้วอย่าตระหนก คือวิธีแก้ปัญหาเนี่ยคิดไม่ออกคิดไม่เป็นไม่ช่วยกันคิดไม่ช่วยกันทำ เนี่ยไอ้พวกนี้เข้าทฤษฎีว่าปลวกขึ้นบ้านก็เผาบ้านแม่งทิ้งเลย ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยปลวกขึ้นบ้านมึงจะฉีดยาก่อน มึงจะจุดธูปบอกมันก่อนว่าเฮ้ยปลวกมึงไปนะไม่งั้นกูเอายาฉีดนะ ผู้บริหารไม่เคยคิดแบบนี้เลย ถามว่าเกิดอาทิตย์หน้า ยาแก้โควิด -19 มันเกิดผลิตออกมา เหตุการณ์ปกติ คนมันก็เที่ยวได้เปล่าวะ แต่ตอนเนี้ย คือทำเหี้ยอะไรไม่เป็นหรอกแล้วก็บอกกูไม่ให้จัด กูไม่ให้มีสงกรานต์ กูให้มีงานวันไหล นี่คือการบริหารประเทศเหรออยากรู้จังเลย นี่คือการบริหารพัทยาเหรอ บริหารกันแบบเนี้ย คือเฮ้ยมึงไม่ต้องรีบบอก มึงเห็นหัวอกหัวใจพ่อค้าแม่ขายเขาบ้างไหมว่า เมษาเนี่ยเขาทำมาหาแดกเนี่ย ตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่19เขาขายของกันเนี่ยเขาเล่นน้ำกันเอิกกระเลิกอ่ะ คนน่ะมันรู้ในทีอยู่แล้วว่าถ้ามีโรคหมาที่ไหนมันจะมาสาดน้ำหมาที่ไหนมันจะเอาแป้งมาปะหน้ากันหมาที่ไหนมันจะให้ยอมปะแป้งที่หน้ามันไม่มีหรอกสามัญสำนึกเนี่ยมันมีมนุษย์เราเนี่ย ไม่ต้องรีบประกาศกดแชร์กันเข้าไป ไม่ต้องรีบประกาศว่าไม่มีงานละวันไหล นะ คุณควรจะออกประกาศว่า ช่วงเทศกาลวันไหล นะครับขอให้ผู้ประกอบการ ดูทิศทาง ดูสถานการณ์ และดูนโยบายเอ้ยมันต้องพูดอย่างนี้ แต่วันนี้มึงบอกเลิกไม่เอา ไม่มีไม่ให้จัด แล้วจะหาแดกกันยังไงล่ะครับพี่น้อง จริงๆเมื่อเช้า LIVE สดไปชุดหนึ่งแล้วนะคนก็เข้ามาฟังกันนะ 3-4 พัน วันนี้ก็คิดว่าพอแล้วขี้เกียจ แต่พอเห็นวิธีการคิดแบบนี้ มีปัญหามึงก็ไม่ต้องจัด มีปัญหามึงก็ไม่ต้องเล่น มีปัญหามึงก็ไม่ทำมาหาแดก ก็บอกแล้วไง ถ้ามันมีการคัดกรอง ทุกอย่างก็ไปได้ปกติ เนี่ยคิดง่ายๆเมื่อมีปัญหาก็อย่าเล่นแม่งเลยสงกรานต์ กลับไปใช้ทฤษฎีพ่อมึงนะ ถ้าพ่อมึงมีบาร์พ่อมึงมีร้านอาหารพ่อมึงมีโรงแรมเนี่ย มึงจะใช้นโยบาย ไม่ให้มีงานวันไหลไหม นี่ไม่ได้พูดถึงพัทยาอย่างเดียวนะพูดถึงทั้งประเทศไทยเลย ถ้าแม่กูเป็นเจ้าของบาร์นะกูให้เล่น แต่ก็ต้องมาทบทวนว่าเล่นอย่างไรให้ปลอดภัย ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นเล่นได้แค่ไหนถ้าสถานการณ์มันแย่มาเลวร้าย จะงดไม่ให้เล่นก็ไม่มีใครเขาคัดค้านหรอก ถ้าโรคมันยังระบาดอยู่กูก็ไม่เล่นกูก็กลัวตาย แต่วันนี้ลองทบทวนซิการประกาศว่า ไม่ให้เล่นงานวันไหล นะข้อที่หนึ่งนะทบทวนนะ ไม่ให้เล่นงานวันไหลกับสอง ประกาศขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการทุกชนิด ที่อยู่ในเมืองพัทยา สถานการณ์โควิด -19 ไม่ดี ขอให้ทบทวนเรื่องการจัดงาน ใช้คำนี้สวยกว่าไหม หรือว่าเราหารือกันประชุมกัน ไม่ใช่บอกว่าไม่ให้จัด แล้วคนทำมาหากินทำยังไงอ่ะ คนที่คิดจะมานอนสงกรานต์วันสงกรานต์ช่วงสงกรานต์เนี่ย เขาก็ไม่จองโรงแรมไง เขาก็ไม่มากินข้าวไง เขาก็ไม่มานั่งบาร์เบียร์ไงเขาไม่มาดิสโก้เทคไง แท็กซี่ทำไง สองแถวทำไง ร้านขายของทำยังไง มันสถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ย ควรทำอย่างไร ให้คน wait and see รอดู มอนิเตอร์สถานการณ์ ใกล้ๆวัน ค่อยว่ากัน โอเค ถ้าคุณมองโลกแง่ดีเอ้ยผมบอกคุณไว้ล่วงหน้าคุณจะได้ไม่จัดงานใหญ่คุณจะได้ไม่เสียตังค์คุณจะได้ไม่ต้องลงทุนคุณจะไม่ด่าผมมุมนั้นผมก็ว่าไม่ผิด แต่ หนึ่งจัดที่ดิเฟอร์ จัดที่ลานโบน จัดที่มารีน่า จัดที่เซ็นทรัลเฟสติวัล จัดที่หน้าอากาซ่า จัดที่สาย3เอ็กไซต์เก่า มึงก็มีข้อมูลนี่หว่าว่าใครเคยจัด ก็เลยถามเลยว่าเนี่ยเอาใครจะจัดมันก็ต้องขออนุญาตใบมหรสพ มึงก็เรียกเขามาคุยว่าไอ้น้องปีนี้พี่ไม่รู้นะจะอนุญาตหรือเปล่าสถานการณ์โควิดไม่ดี พี่ว่าถ้าจะทำเนี่ยทบทวนหน่อยแต่โอเควันนั้นถ้ามันทำได้ก็อนุญาตกันไปมันควรจะออกแนวนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ออกแนวแบบว่า ไม่ให้จัดอ่ะกูไม่ให้จัด กูไม่ให้ทำไม่ได้ผิดกฎหมาย อาจารย์เก่งมึงอย่ามาโลกสวย ทำไมเดี๋ยวถ้าติดเนี่ยมึงรับรองไหวไหมผมไม่ได้พูดประเด็นนั้นนะ ผมพูดประเด็นว่าวิธีการคิดของผู้บริหาร เวลาจะคิดอะไรออกมาให้เห็นใจพวกกูมั่งพวกกูทำมาหาแดกเนี่ย เห็นใจบ้างนี่พูดไปพูดมาเหมือนไอ้โจ้สปอตไลท์ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ แต่วันนี้ต้องขึ้นมาข่าวลือเยอะที่หายเลยอ่ะเนี่ยวันนี้ก็ข่าวลืออะไร สวนนงนุชปิดอย่างเงี้ยคือแม่งลือกัน ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ ลือโรงแรมดังปิดอย่างเงี้ยคือแบบ ข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหน ผู้บริหารเคยไปดูไหม ว่าทำไมเขาถึงปิดทำไมถึงไม่มีคน วันนี้นะ ถ้าเราจะต้องปิดสัก2 เดือนแล้วเดือนที่3เปิดปกตินะผม happy แต่ถ้าทำเฮียอะไรแล้วไม่มีความชัดเจนเนี่ยนะไม่ชัดเจนเลยสักเรื่องนึงเนี่ย แล้วปล่อยลอยแพพวกผู้ประกอบการเลยเนี่ย เกิดแม่ง3 เดือน6 เดือนแล้วทำยังไง ตายห่าแล้ว ต่อไปนี้แม่งกูไลฟ์สดเนี่ยเข้ามาดูกันเนี่ย69 คนเนี่ยกูเก็บคนละ10 บาทกูได้600อะ เอากันแม่ คือไม่ใช่หรอกผมว่าไม่ใช่หรอกนะ ฝากไปทบทวนนะครับทุกหน่วยงานทุกองค์กร ตั้งแต่ระดับประเทศจนท้องถิ่นอันนี้ผมไม่ได้ว่าใคร คุณอย่าคิดอะไรง่ายๆประกาศอะไรง่ายๆนะคุณดูบริบทของสังคมบ้างว่าตอนนี้จะอดตายห่ากันอยู่แล้ว แล้วถ้าไม่ได้จัดสงกรานต์10 วัน จะเอาเงินที่ไหน หนึ่งดูสถานการณ์ก่อนมันยังเหลือเวลาให้ตัดสินใจวันนี้เพิ่งวันที่5เดือนมีนาคมมี31วันผ่านไปแล้ว5วันเอาตัดแม่งเหลือ30วันนะเหลือ25เหลือ25 26วันเนี่ย นะ แล้วค่อยว่ากัน ถ้ามันเลวร้ายเนี่ยต่อให้รัฐบาลส่งเสริมบอกช่วยกันจัดสงกรานต์พ่อมึงไม่มีใครเขาจัดหรอก ใครเขาจะจัดวะ มึงบ้าเปล่ากลัวตายทุกคนน่ะ นะ แต่โอเคถ้าคุณจะบอกว่าเฮ้ยขอให้มีการทบทวนท่านใดที่คิดว่าจะมีการลงทุนจัดเทศกาล ฉลองงานสังสรรค์ช่วง สงกรานต์ให้รีบมาแจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน15วันนี้ คุณก็รู้เลยใครอยากจัดใครไม่อยากจัดอะไรจัดได้จัดไม่ได้อะไรควรลงทุนไม่ลงทุนวันนี้แม่งผมรับแต่สายพี่ครับเขาไม่ให้จัดสงกรานต์พี่ครับเขาไม่ให้จัดสงกรานต์บริษัทใหญ่ก็โทรจากกรุงเทพไอ้คุณเก่งเขาไม่ให้จัดสงกรานต์แล้วปีนี้งบประมาณทำยังไงอะไรแบบไหนกูไม่รู้หรอก กูไม่รู้ กูรู้แต่ว่าถ้ามึงคิดว่าไม่ให้จัด ก็ลาตรีสวัสดิ์ครับ จบข่าวดาวอังคาร เพราะคิดแบบนี้กดไลค์กดแชร์ไปคนที่มันมีอำนาจมันจะได้เห็นว่าพวกเราคิดกันยังไง ที่พูดนี่ก็ไม่ได้มีโรงแรมไม่ได้มีเทคมีผับมีบาร์หรอกแต่เพื่อนเยอะมันก็บอกปิดแล้วทำไงพี่ปิดแล้วทำไงพี่ อีกหน่อยมันปิดได้วันสงกรานต์ไม่มีอีกหน่อยมันก็ปิดร้านพวกมึงนั่นแหละ ไม่รู้จะพูดยังไง เอานะเอาแค่นี้แหละฝากไปถึงผู้นำว่าพิจารณาใหม่อย่าคิดง่ายๆนะ นี่ไม่ได้ว่าพัทยานะว่าไปถึงนู่นสวรรค์ชั้น7ว่าการไม่ให้มีสงกรานต์แล้ววันนี้ใครดูโทรทัศน์ทุกช่องแม่งก็ออกหมดอะ คนทำมาหากินแม่งนอนไม่หลับอะใจตกอยู่ตะตุ่มอะนึกออกไหม เนี่ยแล้วก็เรื่องมาเช้าที่ผมไลฟ์สดไปว่ามีคนจังหวัดหนึ่งอะพูดง่ายๆ ไอ้ผีน้อยเนี่ยกลับจากอะไรนะ ประเทศแล้วก็ไปนั่งกินเนี่ยร้านอาหารแล้วก็โพสต์อะ เนี่ยมันเริ่มมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยที่เชียงใหม่แล้วที่อีสานแล้ว วันนี้เองพัทยาแม่งก็มี ไปกินหมูกระทะ ตัวย่อพอสำเภาเนี่ย แล้วก็โพสต์ไปนู่นมาเกาหลี เนี่ยกลับมาฉลอง สั่งลีนซี่มาแม่งเหมือนสั่งลา พวกนี้นะ ใช้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเจ้าที่ตำรวจอะจัดการได้ไหม เรียกมาพบได้ไหม จับแม่งไปขังนะ14 วัน ซ่าดีนะ คือวันนี้มันตระหนกไปหมดหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ ไอคนที่เอาสนุกบนโซเชียลแม่งก็เยอะมาก จริงเท็จก็ไม่รู้ วันนี้เมียก็ส่งมาเนี่ยเจออีกแล้วโควิด ที่ร้านกาแฟดังแห่งหนึ่งอย่างเงี้ย พูดไปเขาก็เสียหายไม่อยากพูดหรอก สวนดอกไม้ในพัทยาใหญ่สุดปิดตัวแล้วโรงแรมที่ไฮโซที่สุดอยู่หาดสนอตอนนี้ปิดแล้ว ความจริงอยู่ตรงไหนวะกูอยากรู้ ไม่มีความจริงเฮียอะไรเลย แต่เท่าที่รู้เนี่ยเห็นแล้วลงข่าวเนี่ยบางแสนเนี่ยงดวันไหล พัทยาเป็นกับเขาด้วยไหม ชลบุรีเป็นเขาด้วยเปล่า รอก่อนได้ไหมมันเหลืออีกตั้งหลายวัน อย่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าคนเราอะ เห็นใจผู้ประกอบการบ้าง ตอนนี้เราควรหันมาคุยกันเรื่อง คุณเตรียมตัวหรือยังนะคุณจะเปิดการแสดงคุณจะเปิดทำมาหาแดกเนี่ย คุณเห็นหรือยังว่าคุณมีแอลกอฮอล์ไหม มีการบริการลูกค้าที่ดีไหม ห้องน้ำล้างสะอาดสุขอนามัย ซื้อเดตตอนผสมน้ำฉีดพรมที่พื้นบ้างไหมอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าแต่คนบริหาร เราก็ต้องมาพูดถึงคนที่ประกอบการธุรกิจพวกนี้เหมือนกัน ว่าคุณก็ต้องดูแลตัวเองช่วยกัน ฝากนะครับไม่รู้จะแอดแท็กเรื่องอะไร ใครอยากเนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างก็เขียนมาแล้วกันผมสื่อสารถึงผู้ใหญ่ได้สื่อสารถึงผู้มีอำนาจได้ผมก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยวิธีคิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกไม่ผิดอ่ะแต่ผมว่ามันไม่เหมาะ คุณยังไม่ทันแก้ปัญหาเลยคุณเอาแต่ว่าเลิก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  หัวใจแม่งอยู่ตรงไหนวะ หัวใจกับการทำมาหากินอยู่ตรงไหนวะ หัวใจประชาธิปไตยคือวิธีแบบนี้เหรอ แม่งถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วเป็นอย่างนี้นะแม่งเป็นคอมมิวนิสต์เถอะนะ ฝากด้วย เข้ามาชมเท่าไหร่ไม่รู้ตาก็มองไม่เห็นแก่แล้วขอใส่แว่นก่อน อ้าวไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้ก็100 กว่าคนตอนนี้เหลือ91เขาบอกอะไรช่วยกันแชร์ครับอ้าวกำลังชมใครจะถามอะไรไหมพี่เก่งครับเป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่ผมเห็นการแสดงออก ว่าเห็นใจคนพัทยาไม่ใช่ ผมเห็นใจคนพัทยาผมเห็นใจตัวเอง ผมกลัวจนคุณอาร์ต ผมกลัวจน กลัวไม่มีตังค์เติมมัน เข้าใจยัง คือมึงคิดว่าแบบสงกรานต์ห้ามนั่งหลังกระบะไอ้เหี้ยคนจนมันไปรถอะไรวะ ฮะ ตอนนี้มีโรคห้ามเล่นสงกรานต์ มึงคิดได้ไงมึงต้องบอกว่าเล่นได้ แต่สิ่งนี้ไม่ควรทำ1 2 3 4 1ห้ามจัดงานในที่ปิดมีคนเกินตั้งแต่ 1,000 อ่ะมึงก็ออกกฎมาสิ2ห้ามทาแป้งห้ามสัมผัสตัวกันมึงก็ว่ามาสิ น้ำที่จะลดจะสาดกันต้องเป็นน้ำคุณภาพขอความร่วมมือ ทางภาครัฐจะเตรียมน้ำไว้ให้ มึงก็ว่าไปสิ แต่โอเคสุดท้ายแล้วทำหาอะไรไม่ได้ สุดท้ายแล้ว มึงไม่อยู่ในระเบียบวินัย สุดท้ายแล้วตอนนี้ฝ่าจะถึงสงกรานต์เจอคนป่วย100 กว่าคน มีผีน้อยกลับมาอีก 5,000 เฮ้ยสถานการณ์ไม่ดีเว้ยสักวันที่28 29 มีนาก็ประกาศเลย ท่านผู้ประกอบการในเขตเมืองพัทยานะครับเขตจังหวัดชลบุรีนะครับประเทศไทยนะครับกาลาแลนด์นะครับห้ามจัดสงกรานต์อ่ะอย่างนั้นผมไม่ว่าผมไม่เถียงโอเคเลิกคือเลิก แล้วถ้าเป็นนักการตลาดจริงบอกไม่เป็นไร จะสอนให้รู้ไหมทำยังไงประกาศไปเลย สงกรานต์ปีนี้13 เมษาประเทศไทยขอออก ประกาศ เลื่อนไปจัดสงกรานต์เดือนมิถุนา ได้ไหมกูถามได้ไหมมึงคิดนอกกรอบกันเป็นไหม รัฐบาลดูแล้วครับท่านผู้ฟังครับ ไม่สามารถจัดสงกรานต์ได้ครับเนื่องจาก มีโรคโควิด -19 ผมในนามนายกรัฐมนตรี ขอให้ทุกคนไปร่วมจัดกันช่วงมิถุนาครับสักวันที่14มิถุนาครับวันเกิดกูพอดีเลย ดีไหม มันทำได้หมด แต่มึงไม่คิดมึงคิดไม่ออกมึงทำไม่เป็นมึงทำไม่ได้หรือมึงไม่ได้ทำ คือ ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้จริงๆ คิดน้ำ ไม่รู้จริงๆว่าทำไมเมืองไทยคิดแบบนี้ คิดได้แค่นี้ มึงคิดได้แค่นี้ มึงคิดว่ามึงมีบาร์ดิ มึงคิดว่ามึงมีโรงแรมดิมึงคิดว่ามึงมีร้านอาหารนี่มึงคิดดิว่าพ่อมึงทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอ่ะ แล้วมึงจะไม่คิดแบบนี้ มึงจะไม่คิดแบบนี้นะ เอาขำๆนะ ใครมีข่าวไอ้พวกผีน้อยเนี่ยนะ แล้วทำตัวบ้าๆบอๆเนี่ยช่วยส่งข่าวมาให้ผมหน่อย inbox มาเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการให้ ฟังแล้วเริ่มหมั่นเขี้ยวแล้วที่แรกก็ไม่มีอคตินะเห็นว่าเป็นคนไทยด้วยกันแต่แม่งถ้ากลับมาแล้วไปแดกตรงโน้นตรงนี้แล้วโพสต์อย่างนั้นอย่างนี้นี่ พวกนี้นี่แม่งต้อง เอาหนังยางดีดไข่แม่งอะนะขอบคุณนะครับที่รับชม เอาแต่หอมปากหอมคอแชร์ไปเลยแล้วให้มันฟังเผื่อพ่อมัน ทำธุรกิจจะได้เปลี่ยนใจ ผมไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจวิธีคิดนะครับขอบคุณครับ